ตอนนี้ก็ทดสอบกล้อง robot ของ Hikvision นะครับ มีอยู่ 2 ตัวเห็นไหมฮะ โอเคผม add มันเข้าเครื่อง NVR นะครับ ตอนนี้ ที่ภาพมันหมุนไปหมุนมาเนี่ยคือมันมี function tracking บนตัวกล้องนะครับ เห็นไหมครับ มันจะหมุนมาตามผมเห็นไหมครับ โอเคไปทางนี้นะครับ ซ้ายมือสุดลองไปทางขวามือสุดครับ เห็นไหมครับ มันเดินมันจะแพนกล้องตามผมมา ครับแต่ว่า มันจะมีองศาในการตรวจจับอยู่นะครับ อาจจะแบบไม่ได้ถึงกับว่าหมุนตามไม่รอบตัวนะครับ แต่ว่าก็จะดีกว่ากล้องที่อยู่กับตาตัวปกตินะครับ มันจะเคลื่อนที่ตามผมได้เห็นไหมฮะอีกรอบหนึ่ง ครับเคลื่อนที่ตามมา ครับ เป็น tracking นะครับ เป็น object tracking นะครับ ผ่านก็ใช้ดีครับผม ตั้งค่าไม่ยากครับ แอดเข้ามือถือก็ง่ายครับผม มีลำโพงและไมค์ในตัวครับ สามารถคุยโต้ตอบได้ แต่ว่าก็เหมาะกับการติดตั้งในที่ พื้นที่ที่เป็นห้องนะครับ ติดในที่โล่งก็จะเสียงก็จะ เบาไปนะครับผมไม่เหมาะนะครับ